อยู่ไสนั่นอยู่เฮือนบ่ลูก
จ้า
ไปเล่นสงกรานต์ไสปีนี้
บ่ได้ไปไสแล้วจ้าแม่จ้า ลูก หลานว่าซื้อปลาไหลมาไปก็ปล่อยลูกหลานว่าอยากปล่อยสัตว์อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแรง
โอ้
ลูกหลานก็ปล่อยปลาไหลเก้าตัวให้อยู่ดีกินอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บให้ส่วงให้เซาเงินทองคำแก้วไหลมาเทมา
จ้า เป็นไงงวดนี้ฝันไปลูกงวดนี้เอา FC เพิ่นขอที่อยู่ไปหลายคนอยู่ได้ลูกเพิ่นไปหาไป ทยอยไปเพิ่นว่าสองคนกับเพิ่น
เพิ่นมาอยู่เพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็มาสองเที่ยแล้ว
โอ้
กับแม่ใหญ่เขาเจ้าอยู่ทางอันหยัง เพิ่นมาหลายคน อยู่นะจ๊ะตอนที่เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นว่าเพิ่นไข้แล้วเพิ่นมาหาลูกมื้อก่อนเพิ่นเอามนุษย์เพิ่นมาอีกผู้หนึ่ง เพิ่นก็ได้เอากระตามาวัดให้ลูกเพิ่นได้สองอันพร้อมกองเขานำอันหนึ่ง
จ้าจ้า โอ้ ฮะ
เพิ่นมาก่อนเลขออกเพิ่นว่าเพิ่นไข้ดีขึ้นแน่อยู่
โอ
เพิ่นก็เลยพาไทพี่น้องเพิ่นมาอีก
้ โอ
เพิ่นก็ได้เอากระตาก้อนนี้ไปวัดมาให้ลูกสองอันกองเขานำน้ำมะพร้าวนำนะจ๊ะแม่จ๊ะ
้ จ้ะ โอ้ โอ้ได้
แตงนำ แตงกินอันนี้ของหวานนะจ๊ะ
โอ้ได้กระต้าไปจังหันแล้วติบัดนี้
จ้ะ
เขาเจ้าสงกรานต์เขาเจ้าก็ถามเอาที่อยู่หลายคนอยู่เขาเจ้าสิไปเล่นน้ำลูกอยู่แม่ว่ามาโลดนอกจากวันพระลางเทื่อวันพระหาบ่อยู่แต่ถ้าเป็นวันอื่นอยู่ตลอดซั่นดอก
จ้าก็มื้ออื่นลูกหลานก็ย้านบ่ได้ไปหาพ่อสร้างอยู่เพราะว่าคันไป รถอีพ่อบ่มีป้ายนั้นป้ายนี้ก็ถูกจับนะเขาเจ้าเริ่มตรวจแล้ว
อ๋อ
เห็นแต่เพิ่นอีพ่อปานว่าคันไปพรเจริญก็ย้านไปบ่ได้อยู่เริ่มตั้งร้านแล้วมื้อนี้ลูกหลานพาไปซื้อดอกหมูดอกไม้ซื้อนั่นนี่นี่อีพ่อปานไปใส่หมวกกันน็อกไผแน่นั่นเขาเจ้านำเป็นนี่ตำรวจเขาเจ้านำไป
อ่า
ตรวจนะเขาเจ้าเอานั่นเอานี่มาไว้อยู่หม้องไฟแดงซื่อนะจ๊ะ
โอ้ เป็นจั่งใดก็พี่น้องเฮามารักสมรักษาเฮาดีดีเติบดีขึ้นแม่นบ่ดีแล้วเขาเจ้าก็พาคนไปอีกแม่นบ่
แม่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเริ่มแรกเพิ่นมาหาลูกตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เอาอันนี้เพิ่นเอาน้ำโค้กเอาหยังให้ลูกหลานแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไข้เพิ่นมีหลายโรคพอมาตอนนั้นเพิ่นอยู่เรือนเพิ่น มันบ่แม่นไม้กันเฒ่าไม้เดียวนะจ๊ะเป็นแบบคือจั่งคนป่วยนะไปไสมาไสบ่ได้แล้วเพิ่นมาหาลูกหลานเพิ่นว่าดีขึ้นไคแหน่แล้วเพิ่นมาหาลูกหลานมื้อก่อนเพิ่นก็เอาไทพี่น้องเขาเจ้ามานำก็เพิ่นว่าใส่นี่
โอ้
เซาใช้ไม้กันเฒ่า แต่บ่ไม้กันเฒ่าไม้เดียวแล้วสามขานะ
โอ้อันที่เขาเจ้าจึกจึกจึกให้คนป่วยอันคนย่างบ่แข็งแรงอันใส่หั่นเนาะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะขอให้ส่วงให้เซาดี
อืม
ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่นนะ
อืม เอาหลายคนก็ถามเด้จังก็จะถามว่า
จ้ะ มันบ่แม่นไม้กันเฒ่าแบบตีหมาแล้วแบบกันคือจั่งคนป่วยเจ็บแข้งเจ็บขานะ
อืม อ่า บัดนี้อั่นเขาเจ้าก็ถามหลายคนเด้ผู้ลางคนเพิ่นก็เป็นฤทธิ์สีดวงจังซี่นะหนูดีเป็นฤทธิ์สีดวงแต่ว่าพระเพิ่นเคยมารักษาหั่นจนได้ใส่ผ้าอนามัยเพิ่นก็เซาอยู่เด้เนาะลูกเนาะ ซุ่ม
จ้ะ
ซุ่มที่เพิ่นเคยมารักษาเบาหวานอิหยังก็ให้ว่าได้ทุกโรคแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเนาะหนูดีเนาะ อืม
จ้ะ
อืมสัญญาณบ่ใครอันนั้นสิบ่ใครได้ยินเสียงลูกอืมอืม อืม อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าเจ้าจันนำเราลอยหลังสงกรานต์ขอเก็บเงินได้กันเด้อเดี๋ยวแม่ก็จั่งมาเยี่ยมมายาม
อืม
ใหม่ว่าซั่นก็เพิ่นว่ามาเที่ยวหน้าเดี๋ยวแม่ก็จั่งเอาอันนี้มาต้อนเอาเขามาต้อนเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้จักว่าลูกหลานนี่
จ้ะ อืม
กินน้ำมักกุ้งน้ำข้าว
อืม อืม
หลายนะ
จ้ะ
ก็เพิ่นบ่รู้จักว่าลูกหลานมักตำบักหุ่งตำบักแซวเพิ่นนะเดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเอาปลาแดกมาต้อนนะ
จ้ะ อืม อืม เออเอาเพิ่น
ก็หมายเพิ่นมาหาดูเริ่มแรกๆเพิ่นมาหาลูกก่อนเด็กออก อันนี้เพิ่นหาลูกวางมื้อก่อนนะจ๊ะเพิ่นเอากระตามาเป็นกระตาไปวัดมาให้ลูกนำสองอันกองเขานำอันหนึ่ง
อืม อ่า อืม อืม บัดนี้หนูดีอั่น แต่ว่าช่วงสงกรานต์นี่ก็ พยายามอยู่บ้านเด้อลูกเด้อเพราะว่า FC สิเดินทางไปหาอยู่ เขาเจ้าก็เริ่มขอที่อยู่ขอหยังไปจังซี่นะลูกหลายคนอยู่ถาม
จ้ะเพราะว่าลูกหลานบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเนาะลูกเนาะสงกรานต์เนาะเพราะว่าแม่กำลังอัดคลิปเด้อนี่แม่กำลังอัดคลิปเพราะว่า FC เพิ่นสิได้ไปหาจังซี่นะลูก อืมอืม อืม
เพราะว่าอีพ่อปู่ เพิ่นบอกว่าคันเล่นน้ำเล่นในก็เปิดน้ำเปิดเพลงเล่นสาดเล่นอยู่เรือนก็ของนี้บ่ต้องไปเล่นแม่น้ำใหญ่คือจั่งอีปู่แก้วเพิ่นบอก
อืม อืม
แต่กี้ที่ลูกหลานไป
อืม
น้ำตกจั่งซี้ไปบ่พอคาวแล้วสั่น
อืม
เป็นแก่
อืม
ตายขึ้น
อ่ะ
ก็ เป็นค่าดูเป็นนี่ ราคา
อืม
ปันผีนี่ราคาปันน้ำบ่อาบหยังอะนะตอนแรกๆตอนที่มันครูกระโทนพาไปน้ำตกเจ็ดสีนี่ยังหาซ้ำอยู่ยังแต่กี้
อืม
ที่ปู่แก้วก็เลยบอกว่าคันน้ำตกการเปิดน้ำเล่นอยู่ในกะละมังสาดคนเล่นเมื่อกี้หมุนติ้วๆอยู่
อ่ะ เออมันตัดมันบ่ได้ยินเสียงลูกอืม
จ้ะ
บัดนี้ฝันดีไปลูกฝันดีไปงวดนี่
จ้ะ
อืม
สองมื้อคือ
อืม
หลังความในฝัน ว่าได้ไปเล่นไพ่พวกแม่ใหญ่ข้างคุ้มใต้ว่าเพิ่นพา
อืม
ตาละ2 บาทแล้วความในฝันว่าโค้งมาหม้องทางโค้งเรือนนี่ใหญ่เขียวแต่มันมีต้นไม้ใหญ่แล้วมีพญานาคใหญ่เกี่ยวต้นไม้แล้วลูกหลานเห็นนั่งให้กราบไหว้เพิ่นว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนก็ฝันเห็นผู้เฒ่าความในฝันว่าผู้เฒ่าชวนลูกหลานไปกินข้าวกับนำเพิ่น
อืม
แต่เรือนเขาเจ้าเป็นคือจั่งเถียงนานะจ้ะแม่เป็นเรือนไม้คือจั่งเถียงนาแล้วเพิ่นใส่ชุดในนี่ใส่แต่งตัวคนโบราณเพิ่นชวนลูกอีพ่อปานในพิมพ์ไปกินข้าวกินของหวานนำเพิ่นลูกหลานกินแล้วลูกหลานหากออกมานะจ๊ะ
อืม แต่ว่าฝันเห็นพญานาคใหญ่ติลูก เกี่ยวต้นไม้ เห็นบ่
จ้ะ
ฝันเห็นพญานาคใหญ่เกี่ยวต้นไม้
จ้ะ อันที่ลูกหลานฝันเห็นลูกหลานฝันเห็นตอนวันที่6ที่นะจ๊ะ
โอ้
ก็หมายฝันเห็นก่อนในมื้อวันพุธนะจ๊ะแม่จ้าลูกหลานฝันเห็น
อืม
วันอังคาร
อืม
ความฝันว่าเลย ไปเล่นไพ่ ก็ตัวแม่ใหญ่คุ้มใจเพิ่นพา
อืม
มันสิออก
เล่นตัวละ2 บาทว่าซั่น
เนี่ยมันสิออก
อืม
เห็นนำมาแล้วย่างมาทางลัดหม้องทางเรือนยายเขียว มีต้นไม้ใหญ่อยู่หั่นแล้วเป็นพญานาค เจ้าต้นไม้ใหญ่แล้วลูกหลานเห็นแล้วก็ นั่งให้กราบไหว้ต้นไม้ใหญ่นะจ๊ะ
จ้า
ลูกหลานก็เลยว่าลูกกับแม่ใหญ่ทางคุ้มใจก็เจ้ามีโชคมีชัยก็ถือเลขว่าว่าซั่น
อืมอืมฝันเห็นผู้เฒ่าชวนไปกินข้าวนำติผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ หนูดีก็ยังหนูดีตีเป็นสี่บ่ยาย
จ้ะ ความใน
ยายตีเป็นตัวใดหันให้ยายตีให้
ฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าผู้เฒ่าพาลูกหลานไปกินข้าวเรือนเพิ่นแต่เรือนเพิ่นบ่แม่นเรือนปูนจั่งซี้มันเป็นคือจั่งเถียงนานะจ๊ะเป็นเรือนไม้คือติขึ้นไปเทิงเถียงนา
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็ใส่ ใส่เสื้อแต่งเสื้อผ้าคือจั่งคนโบราณทางกาฬสินธุ์บัดทีนี้ว่ามีลูกอีพ่อปานในพิมพ์ว่าไปกินข้าวนำเพิ่นกินข้าวแล้วกินของหมูของหวานลูกหลานกินหลายแล้วฮากออกมานะจ๊ะ
อืม อืม
ฮากออกมามันบ่ได้เป็นมันเป็นคือจั่งเย็นเด็กน้อยกินข้าวออกมานี่
อ่า
มันสิบอก90
90บ่ยาย
มันสิมาออก
690บ่
เออ มาออกมาจากปากมันปาก90แล้วมันก็เป็น90แล้ว
อ่า 90ติยาย
เออ
อืม90ผู้หนูดีว่าฝันว่าได้ไปกินข้าวกับผู้เฒ่านี่ เลขสิบ่เข้าแล้วบ่เฮ้ยยาย อืม
ว่าได้ไปกินกับเรือนเพิ่นแต่เรือนเพิ่นบ่แม่นเรือนปูนคือจั่งเรา
เอามื้ออื่นได้มาอยู่บ่มื้ออื่น
มันเป็นเรือนไม้นะจ๊ะ
มื้ออื่นได้มาอันอยู่บ่
อืม โอ้
มาบ้านพ่อสร้างอยู่บ่
บ่ได้ไปแม่บ่ได้ไป มื้ออื่นไปวังสะพุงแม่มื้ออื่นไปวังสะพุง
โอ้ อืม
อืม จังว่าอั่นเอามื้อนี้มี
มื้ออื่นลูกหลานก็ไปทำบุญที่วัดบ้าน
เอามื้อนี้มีเลขลาวบ่ลูกมื้อนี้น่ะมีเลขลาวนำบ่
มาแล้วจ้ะลูกหลานบ่รู้เพิ่นบ่ได้เว้านะจ๊ะ
บ่โอ้มื้อนี้บ่ได้เว้าเลขลาว แต่ตามที่ยายตีนี่
รู้แต่ว่าตอน
อันใดก็ลูก
มื้อนั้นนะจ๊ะขึ้น 15 ค่ำเดือน
ฝากไปถึงเนี่ย
5ก็หมายลูกหลานเป็น แท้ๆพ่อนี่เพิ่นเป็นครบรอบของพ่อปู่ศรีโทนาคราชที่เพิ่นเปิดหูเปิดตานะจ๊ะ
อืม
ก็หมายลูกหลานว่าอยากไปหาพ่อปู่แก้วไปหาอีปู่แก้วบัดนี้ลูกหลานไปอีพ่ออีแม่ว่ามาหามื้อนี้สิบ่ซื่นบ่บานที่นั่งเหงาแต่ว่าซั่นมนุษย์ก็เจ้าคุยหนูคุยนำก็บ่ปากบ่เว้าก็หมายคุยทางจิตทางญาณ
อืม อืม อืม
อันอีพ่อปานว่ามานี่จะว่าเมียฮอดเรือนพาไปหาหมอเด้อ
อืม
ก็หมายครบรอบของลูกของหลาน
อืม
ก็ต้องไปเปิดหูเปิดตาก็หมายอีพ่อปานว่าก็ไปพาไปหาพ่อสร้างแต่ลูกหลานบ่อยากไปนะก็หมายลูกหลานพาไปอยู่แต่กลับมา
อืม อืม
ลูกหลานว่าจะไปหาอีปู่แก้วความหมายก็เลยไปกราบไหว้อีปู่แก้วอันอีพ่อปานว่าสิบ่ซื่นบ่บานได้ดิ้งหน้าเหงาได้อิหยังหั้นนะผู้ใหญ่มาก็บ่ปากบ่คุยนำ
อืม อืม
เจ้าผู้ใหญ่ว่าทุกเที่ยหนูดีที่เว้าเก่งแต่เป็นฟังบ่ทันก็แต่ว่าเด้
อ่า
บัดทีนี้ตอนกลับมาอีพ่อว่าจะว่าชวนไปหาหมอเด้อมาฮอดแล้วคำแก้วลูกปานซื่นหนูซื่นบานอยู่ความหมายลูกหลานคุยทางจิต คุยนำอีพ่อปู่แก้วนะจ๊ะ
อืม โอ้คุย
ความหมายครบรอบของอีพ่อปู่ศรีโทนะ
อืม อืม
เดือนห้านะจ๊ะแต่ลูกสีหูสร้างทองสินใส่ครบรอบคือเดือน6
อืม
ครบรอบเปิดหูเปิดตานะจ๊ะแม่จ๊ะ
โอ้ให้ว่าคุยทางจิตคุยทางจิตได้เลยเนาะฮอดครบรอบเพิ่น คุยทางจิตกับอีพ่อปู่แก้วเนาะ
จ้ะ ความหันนั้นขึ้น10ไอ้มันขึ้น5ค่ำเดือน5แล้วที่นี้ลูกหลานเหงานะอีพ่อปานนี้พิมพ์ว่าลูกหลานเป็นหยังมันบ่ปากบ่เว้านั่งเหงาซื่อๆนะอีพ่อเลยพาไปหาพ่อสร้างแต่พ่อสร้างบ่อยู่หยังกลับมาลูกหลานบอกว่าจะไปหาอีปู่แก้วอันนี้อีพ่อปานก็เลยพาไปมีความหมายลูกหลานคุยทางจิตทางญาณอีปู่แก้วว่ามันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็เศร้าเองมันดอก
อ่ะ จ้ะ อืม
อีพ่ออีแม่ก็ว่ามามื้อนี้จะบ่เว้าแน่ผู้ใหญ่ตั้งหลายก็สิบ่เว้านำผู้ใหญ่แน่ผู้ใหญ่เขาเจ้าคุยนำแต่ว่าดีนะ
อืม โอ้ จ้ะอืม
ซื่อๆ มันมา
อืมแต่ว่าตัวเลขแนวทางนี่ยายเพิ่นตีเป็น90เนาะหนูดีเนาะ